อันนี้ทุนสามพันสามสามพันแปดรอดอยู่แล้วระดับอาจารย์กาวใน
โอ้ ยพระเยอะเนี่ยเรา
ต้องเก็บไปเลย
เห็นหน้าพระแล้วเออดีใจทีหลังแล้ว
เทียน หัวได้ยังไงก็รอด
จะไม่เช่าอะไรเลยหัวอะไรเดี๋ยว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 
ใช่ อ๋อโอเคโอเค
อันนี้หนึ่งหกเจ็ดร้อยสามแปดอันนี้สี่พันห้าได้ไหนถามหมากที่องค์สวยๆเนี่ย เฮ้ยสวยดีนะปล่อยเท่าไหร่
ไม่ได้ขายจริงขอเก็บไว้องค์ถ้าผมปล่อยไปผมไม่ได้แล้วราคาเนี้ย
เฮ้ยมีอีก
แล้วผมจะไปหาจากใคร
โอ้โห
พระเจ็ดขุนนี้ถ้าจมูกดีสวยกว่าองค์นี้จะได้จมูก
อันนี้เท่าไหร่
สี่พันห้าเฮ้ยมีมุมเว้ยจังตอนไหนแกะเฮ้ยนี่คุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่ อันนี้เราได้เท่าไหร่
ไม่เอาสี่พันแล้วกัน
สองพัน
โอ้โหเก็บไว้ก่อนมือกาวในไม่รอดยังไงวะสี่พันนี่
นั่นแน่ อันนี้เดี๋ยวผมจะลากอันนี้จบกันชุดเลยกันอันนี้ไม่ต่ออันนี้ได้สุดเท่าไหร่
ครับ เอาสามสี่อันไปกำไรร้อยหนึ่งอ่ะ
แบ่งไปนิดนึงโอ้ย
โอ้ยอย่าตีเลยอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ขาย
เล็ก เอานี้เท่าไหร่ หมื่นหนึ่งป่ะ
ไม่ได้ขาย
หมื่นหนึ่ง
ไม่เอา
หมื่นหนึ่ง
ไม่เอา
ได้องค์ปฐมสองไหม
เอาเอาเอา รออะไรอ่ะ
เอานี้เท่าไหร่
สองพันแปด
สองพันสามได้ป่ะ
พันห้า
มันจะได้ไม่เป็นเศษ
เอา
ดูนะสองพันสามดูนะ
เอาไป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 พันแปด
เป็นซื้อดีนะ
เอาขายหมดละอีกไม่กี่วันค่าเทอมมาแล้วต้องรีบคืนทุนแล้วอันนี้เอาไหมเนี่ยสองหมื่นหนึ่งเลยครับเอาเอง
วันนี้ก็เพิ่งได้มา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เราหมื่นเจ็ด
เยอะ มันเยอะไป
หมื่นแปด
หมื่นเก้ายอมขาดทุนพันห้า
หมื่นแปด
ไม่ได้ซื้อพี่เขามาสองหมื่นห้าร้อยสองหมื่น
ที่บอกหมื่นเก้า
เอาหมื่นเก้าก็หมื่นเก้าเอา
หมื่นแปด
ไม่รอด
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วชอบข้าวแล้ว
ไม่หมดอีก องค์ละพันป่ะเจ็ดแล้วป่ะโอ้โหนี่ซื้อสองพันสาม
จานผมซื้อคุณก็พันแปดเอ้า
แต่ผมซื้อสองพันสาม
ก็เข้าใจมันก็เท่าทุนตี
ไม่รู้เลยแล้วทุนป่ะไม่รู้
ตีรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยแม่งก็กูซื้อตอนแพงขายถูกทุกรอบเลย
ทำอะไรกับพี่
แจกกล่องไงชีวิตมันก็ต้องลุ้นบ้างคนแล้วลุ้นเกษาไอสัตว์ได้ที่สอง
ได้เลยพี่
ได้ที่สองนี่ไง
หมดแล้ว
แล้ว
ทั้งหมดสองหมื่นหก